A I Podcast. Worldwide.
สวัสดีครับ ผมทันครับ
และดิฉันพัดค่ะ
คุณพัดครับ ช่วงนี้รู้สึกไหมว่าเก้าอี้ทำงานมันสั่นๆ แปลก
ทำไมเหรอคะ หรือว่าพี่ทันไปทำอะไรให้เจ้านายไม่พอใจมา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ๆ ไม่ใช่เจ้านายหรอกครับ แต่เป็น เอ ไอ ต่างหากเอ่อคือเหมือนกำลังจะมาแย่งงานเราแล้วไง
โห
วันนี้เลยจะมาชวนคุยเรื่องแบบเอ่อน่าขนลุกนิด ๆ หัวข้อซอฟต์แวร์กำลังจะกลืนกินแรงงาน หรือ Software is eating labor
โอ้โห ฟังดูแบบเวอร์มาก แต่ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เหมือนหนังไซไฟเลยนะเนี่ย แล้วข้อมูลมาจากไหนคะวันนี้
หลักๆ เลยนะ มาจากวิดีโอของช่อง เอ สิบหก แซด ใน YouTube ครับ ชื่อตอนก็ตรงๆเลย Software is eating labor เขาอธิบายไว้ดีมาก เห็นภาพเลย
งั้นเรามาเจาะกันเลยดีกว่าค่ะ ไอแนวคิดที่ว่าซอฟต์แวร์กำลังจะกลืนกินแรงงานเนี่ย มันคือยังไงกันแน่คะ แล้วทำไมตลาดแรงงานดันเป็นเป้าหมายใหญ่เบิ้มขนาดนั้นล่ะ
โอเคครับ คือลองนึกภาพตามนี้ ตลาดซอฟต์แวร์แบบที่เราเช่าใช้รายเดือนรายปีเนี่ย ที่เรียกว่า SaaS นะครับ ทั่วโลกให้ใหญ่เท่าพิซซ่าถาดใหญ่ หนึ่ง ถาด
อืม ฐานหนึ่ง
มูลค่าก็ประมาณเอ่อสิบจุดแปด ล้านล้านบาท
โห แค่ถาดเดียวก็ สิบจุดแปด ล้านล้านแล้วนะคะ เยอะนะ
แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเทียบกับตลาดค่าจ้างแรงงานทั้งหมดนะ แค่ในอเมริกาประเทศเดียว มันใหญ่เท่ากับพิซซ่า แบบร้อยกว่าถาดนะครับ
อะร้อยกว่าถาด จริงเหรอคะ
จริงครับ มูลค่าประมาณ สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านล้านบาท
โอ้โห ร้อยกว่าเท่าเลย สุดยอด ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไม เอ ไอ ถึงอยากจะมากินส่วนแบ่งตรงนี้ คือมันเป็นเค้กก้อนมหึมาจริง ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีทำได้ไม่ได้นะ แต่มันคือเรื่องเงินเงินทองทองล้วนๆ ทีนี้ซอฟต์แวร์มันเปลี่ยนไปไง จากสมัยก่อน แต่ก่อนมันก็มีโปรแกรมเยอะแยะนี่นะ
นั่นสิคะ สมัยก่อนก็มีเอ่อโปรแกรมบัญชี โปรแกรมเก็บข้อมูลลูกค้าอะไรพวกเนี้ย
ถูกต้องครับ แต่ซอฟต์แวร์ยุคก่อนมันเหมือนเป็นแค่เอ่อตู้เก็บเอกสารดิจิตอลนะครับ คือแค่ย้ายกระดาษมาอยู่ในคอม
อ๋อ
พวกโปรแกรมบัญชี QuickBooks หรือ Salesforce ยุคแรก ๆ ระบบห้องสมุด ระบบประวัติคนไข้ในโรงพยาบาล อี เอช อาร์ อะไรพวกเนี้ยสุดท้ายคนก็ยังต้องมานั่งเปิดดูข้อมูลในจอเอง ทำงานกับมันเองอยู่ดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือแค่เปลี่ยนที่เก็บ แต่แบบภาระงานคนยังเหมือนเดิมเลย แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหนถึงขั้นจะมากินแรงงานได้ล่ะคะ
มันปฏิวัติตัวเองเลยครับ โดยเฉพาะโมเดลธุรกิจ จากเดิมที่บริษัทซอฟต์แวร์คิดเงินตามจำนวนคนใช้ หรือต่อหัวต่อ seat นะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นคิดเงินตามผลลัพธ์ หรือตามงานที่ทำสำเร็จ outcome based
อืม ขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะ อย่าง Zendesk ที่ทำซอฟต์แวร์บริการลูกค้าเนี่ย มันต่างกันยังไงเหรอคะ แบบเดิมกับแบบใหม่
ได้เลย สมมุติบริษัทหนึ่ง มีพนักงานตอบแชทลูกค้าพันคน ใช้ Zendesk แบบเดิม จ่ายค่าโปรแกรมอาจจะคนละประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือน
ค่ะ
รวมๆปีหนึ่งก็จ่ายค่าซอฟต์แวร์ไป ห้าสิบ ล้านบาท แต่ต้องจ่ายค่าจ้างคนพันคนอีกปีละประมาณเอ่อสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
โอ้โห ค่าโปรแกรมนี่แบบกระจิตริดไปเลยเทียบกับค่าจ้างคน
ใช่ครับ เทียบกันไม่ได้เลย แต่ถ้า Zendesk พัฒนา เอ ไอ ให้เก่งมาก ๆ จนตอบคำถามลูกค้าได้เกือบหมดละ
อืม
บริษัทลูกค้าอาจจะแบบลดคนลงฮวบเลย Zendesk ก็เสนอดีลใหม่ โอเค ไม่ต้องจ่ายต่อหัวแล้ว จ่ายเหมาปีมาเลย ร้อยแปดสิบ ล้านบาท เดี๋ยว เอ ไอ จัดการงานบริการลูกค้าให้เกือบทั้งหมด
ว้าว Amazing มาก คือกลายเป็นว่าลูกค้าจ่ายค่าบริการรวมถูกลงเยอะมาก
ใช่
จากเดิมจ่าย สองพันเจ็ดร้อย บวก ห้าสิบ ก็ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน เหลือจ่ายแค่ ร้อยแปดสิบ ล้าน แต่ Zendesk กลับได้เงินต่อดีลเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ ล้านเป็น ร้อยแปดสิบ ล้าน
ถูกต้อง
เพราะเขาไม่ได้ขายแค่โปรแกรมแล้ว แต่ขายผลลัพธ์ คือการบริการลูกค้าสำเร็จรูปไปเลย นี่สินะคะที่เรียกว่าซอฟต์แวร์กินแรงงานของจริง
ตรงประเด็นเป๊ะ แล้วตัวอย่างที่ซอฟต์แวร์ทำงานแทนคนแบบเห็นภาพชัดๆก็มีอีกเยอะเลยนะ
เล่ามาเลยค่ะ อยากฟังฟังฟัง
มีตั้งแต่ เอ ไอ โทรไปทวงหนี้ลูกค้าที่ค้างจ่ายเลยนะ ของบริษัทเซเลียนนะครับ
โห
แถมพูดได้หลายภาษาด้วย ตากาล็อกเวียดนามจีนกลางสบายมาก หรือ เอ ไอ ของ Happy Robot ที่โทรไปต่อรองราคาค่าขนส่งกับคนจริง ๆ เสียงเนียนจนแบบแยกไม่ออกเลย
โหดมาก มีอะไรพีคกว่านี้อีกไหมคะ แบบจึ้งๆเลย
มีพยาบาล เอ ไอ ที่โทรติดตามอาการคนไข้หลังผ่าตัด
หาจริงดิ
จริงครับ ถามอาการให้คำแนะนำเบื้องต้นได้ เช่นเอ่อถ้ามีไข้รีบไปโรงพยาบาลด่วนอะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นงานที่พยาบาลคนจริง ๆ อาจจะไม่มีเวลาทำได้ครบทุกคนนะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
แถม เอ ไอ พวกนี้พูดได้ทุกภาษาเลยนะ จะฟาร์ซีหรือมองโกเลียก็จัดไป เหมือนมีล่ามในตัว แล้วก็มีเคสที่ เอ ไอ ไปสมัครงานเองเลยนะ
สมัครงานเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีคลินิกทำฟัน หาพนักงานต้อนรับ จ้างปีละ หนึ่งจุดหก ล้านบาท หาคนไม่ได้สักที เอ ไอ ก็เสนอตัวไปเลย ฉันทำ แปด ใน สิบ อย่างใน job description ได้นะ คิดแค่ปีละ เจ็ดแสนสองหมื่น พอ
โอ้โห ตัดราคากันซึ่งซึ่งหน้าเลย เจ๋งอะแล้ว เอ ไอ มันมีดีอะไร ทำไมถึงทำงานพวกนี้ได้ดีกว่า หรือถูกกว่าคนล่ะคะ มันมีพลังพิเศษอะไร
มันมีพลังพิเศษหลายอย่างเลยครับ อย่างแรกคือ รับมือช่วงงาน peak peak ได้สบาย intermittent demand นึกภาพร้านสะดวกซื้อที่เสกพนักงานเพิ่มร้อยคนได้ตอนเที่ยง แล้วหายวับไปตอนบ่ายโมง
อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ เช่น call center ตอน Black Friday อย่างนี้
ใช่เลย หรือตอนสภาพอากาศแย่ๆ สอง คือทำงานน่าเบื่อ ซ้ำซาก หรือต้องเจอคนวีน demoralizing jobs ได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลย อย่างงานทวงหนี้ เอ ไอ ทำได้เรื่อยๆ ไม่ท้อ ไม่บ่น ไม่เสียกำลังใจ
อืม
สาม คือ เป๊ะตามกฎระเบียบ regulatory certainty ทำตามกฎเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีหลุด พูดจาไม่ดีใส่ลูกค้าแน่นอน
ฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะงานที่ต้องทำซ้ำๆ หรือมีความเครียดสูง แถมยังช่วยลดต้นทุนได้มหาศาลเลยนะคะ แบบนี้
ใช่ครับ และที่สำคัญคือ มันทำให้ธุรกิจที่เมื่อก่อนดูเป็นไปไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ขึ้นมา
ยังไงคะ
เพราะ AI ช่วยลดต้นทุนสำคัญสำคัญอย่าง ค่าหาลูกค้า ซี เอ ซี และค่าจัดการดูแล ซี โอ จี เอส ลงไปเยอะมาก
อ๋อ อย่างเช่น ธุรกิจอะไรพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ลองนึกถึง Airbnb สำหรับจักรยานสิครับ
อืม ไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไหมทำไมไม่มีใครทำจริงจัง เพราะการตามหาคนที่มีจักรยานให้เช่า การทำระบบจอง การดูแลลูกค้า มันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก ต้องจ้างคนเยอะ
จริงค่ะ
แต่ถ้าเราใช้ AI โทรหาเจ้าของจักรยาน ใช้ AI ตอบแชทลูกค้า ต้นทุนพวกนี้จะถูกลงมาก จนธุรกิจนี้อาจจะทำกำไรได้จริง ๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการปลดล็อกธุรกิจใหม่ๆ ด้วยการใช้ AI มาลดต้นทุนนั่นเอง สรุปแล้วการที่ซอฟต์แวร์เปลี่ยนจากแค่เครื่องมือเก็บข้อมูล มาเป็นแรงงานที่ทำงานแทนคนได้จริงจัง นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่ในวงการ tech แต่กระทบโลกการทำงานทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ และนี่คือโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่กว่าตลาดซอฟต์แวร์เดิมๆ แบบมหาศาล เพราะมันกำลังกระโดดเข้าไปในสมรภูมิ ตลาดแรงงานที่มีมูลค่ามหาศาลกว่ากันเป็นร้อยเท่า
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องอนาคตเพ้อฝันอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้เลย บริษัทไหนปรับตัวเปลี่ยนวิธีคิดใช้ AI มาเสริมทัพ หรือทำงานแทนในส่วนที่เหมาะสมได้ก่อน ก็มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ ใครอยากตามติดเรื่องราว AI สุดล้ำในโลกธุรกิจแบบนี้อีก ก็ติดตามพวกเราได้ในตอนต่อไปนะครับ หรือไปอัปเดตข่าว AI รอบโลกธุรกิจได้ทุก เจ็ดโมงเช้าที่ช่อง iPhenomenon นะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
A I. Podcast. Worldwide.